สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันวันนี้ก็คือมีเพื่อนบ้านมีญาติมาซื้อของที่ร้านค้าก็เลยฝากผัดผักคันจองแคบหมูนะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นแกงเผ็ดผักคันจองค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอรวยๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าฝากติดตามด้วยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลานสาวมาซื้อ น้ำแข็งใสก็เลยได้โอกาสฝากกับข้าวไปให้ให้คุณยายกินด้วยให้หลานสาวด้วยก็จะมีเอ่อ
ค่ะ
ผัดกะหล่ำปีใส่แคบหมูค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดผักคันจองใส่หมูแดดเดียวค่ะ ขอให้ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันวันนี้ก็มีกับข้าวมาฝากคุณยาย แล้วก็พี่ทองทัพค่ะ มีแกงพะแนงค่ะ วันนี้ค่ะ อร่อยอร่อยแล้วก็ผัดกะหล่ำปีใส่แคบหมูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจมาให้ด้วยใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
ทั้งสองคนเลยสู้ๆสู้ๆสู้ๆค่ะ
เหมือนกัน สู้เหมือนกันเหมือนกัน
สวัสดี